เย่
ขอบคุณพี่อ๋อค่ะ
ศิลปินเมื่อยยังเมื่อยยัง เมื่อยยัง เมื่อยยัง ศิลปินเมื่อยยังอยากนั่งไหม
ยังยังยังไม่เมื่อย
ได้สบาย
เดี๋ยวนะคะ
อ้าว
กิจกรรมต่อไปนะคะ เราจะมีเซอร์ไพรส์จากครูปุ๊กนะคะ
อ่าได้
เดี๋ยวขอขอเสียงตบมือครูปุ๊กเลยค่ะครูปุ๊กขึ้นเลยค่ะ
โอ้ลงโค้งลงขาสวยใช่ไหมวันนี้ ครับ
ก็ปกติก็เคยแต่ร้องเพลงให้เด็กฟังนะคะ
อ่า
แล้วก็แต่เคยแต่เล่น เล่น เคยแต่มีเด็กๆนั่งนั่งมองคุณครูแต่วันนี้มีคนที่รักใครคนหนึ่ง
นูมามีฮีลุงเนเมีย
แต่วันนี้ได้มาร้องเพลงให้คนที่มีความรักให้ผู้ชายคนเดียวกัน ปกติเวหาแหนมเนี่ยที่ไม่ถ่ายรูปกับแหนมเพราะว่า เก็บไว้ในนี้ตลอด
ตอนแรกเรา
คือความจริงคือครั้งหนึ่งอ่ะเคยตั้งใจถ่ายแล้วมีเพื่อนเห็นเพื่อนบอกว่า ถ่ายทำไมอ่ะก็มีแต่ไมค์กับกีตาร์ เราก็เลยบอกว่าใช่ ทำไมเราไม่เก็บความรู้สึกของเขาไว้ทุกครั้ง
อ๋อเป็นความคิดที่ดีนะครับ
เราก็เลยเก็บไว้ในนี้ทุกครั้งแล้วก็ไม่เคยลืมไม่เคยลืมทุกคนด้วย แล้วก็ทุกครั้งที่เจอแหนมก็จะขอแค่อย่างเดียวคือ ขอแค่จับมือค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะขอจับมือจริงๆสักครั้งหนึ่ง
ขอมือเธอหน่อย
ขอมือเธอหน่อยค่ะ ช่วยร้องด้วยนะคะ
มาขึ้นมาเต้นหน่อยขึ้นมาเต้นหน่อย
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป
อ้าว
อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแล้วให้ความข้างในเอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เธอกันเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอ อยากเพียงแต่ยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
อ่าดังๆดัง
ขอมองตาหน่อย
ๆเขินด้วยเขิน
ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะบอกว่าทุกคน น่ารักมาก
ขอบคุณมากคุณปุ๊กร้องเพลงเพราะมาก
แล้วก็ปุ๊กอยู่ดี กับทุกคนเสมอค่ะ ยัง
เออ
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
อ่าดูมือหน่อย
ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ สุดท้ายแล้ว ท่อนสุดท้ายร้องพร้อมกันนะคะ ช่วยจับกระดาษด้วย ช่วยกันทำมาหากินนิดนึง
เป็นโฉนดที่ดินเลยใช่ไหมฮะอืม
ร้องพร้อมกันขอมือเธอหน่อยดังๆนะคะหนึ่งสองสาม ดึงกระดาษด้วยค่ะ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อยพอแล้ว ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
โอ้โห สุดยอดนะครับก็นะ
เดี๋ยว สุดท้ายสุดท้ายจริงๆมีผู้ชายคนหนึ่งแอบถามใน เฟซบุ๊ก ว่า
ว่า
น้องเป็นใคร แล้วถ้าไม่บอกพี่จะไม่คุยด้วย วันนี้อยากให้ทุกคนลงรูปครูปุ๊กใน เฟซบุ๊ก ที่เขียนว่า คนรักแหนมแฟนคลับแหนมค่ะ
อ่าโอเคเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
เอาขอเสียงให้ครูปุ๊กหน่อยสุดยอดนะเสียงดีมากด้วย